เอาละครับวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ CaptainCharisma กับเกมคาราเต้ นะครับผม เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ มีนกตัวหนึ่งโอยบินอยู่บนท้องฟ้า จากนั้นก็ซูมๆเข้าไปอีก มีผู้หญิงโดนจับโยนลงมา ให้ฉันช่วยไหมไม่ต้องการฉันไม่ต้องการ จะตบแม่ง อย่า เฮ้ย กลับมาได้ปะวะ ใครก็ได้ช่วยฉันที ก็นอนร้องไห้ไปก่อนครับ หลังจากนั้น ผู้กล้า ขึ้นมาจาก ภูเขา ครั้งยังมีจอมยุน เขาได้ปีนภูเขา โดยวิชาตัวเบาไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว อ้ายนี่แน่นี่ อย่ากดตัวดีอ่ะ อืมกดตัวดีเป็นบล็อกเออคลิกเป็นเตะต่อยเนี่ย โอ้อ้าว ทำไมโดนต่อยวะ นั่นแหละ นี่นี่นี่ กด Q จะเป็นเดินนะครับกด W อะไรมันไม่ใช่เดินผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วนี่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 ดูทีมนี่อ้า เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย เอ้ยอะไรวะ อืมบอกได้แล้วเจอกูเนี่ยนี่ชุดใหญ่ใส่ไข่ด้วย อีกตัวหนึ่งแล้ว จากนั้นนะครับก็ก็จะไปเจออีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ เย้ยจงอางเอ้ย อืมบอกได้แล้วอืมอืมยับยับยับนี่ ยอยอนี่นี่ไง ไปไกลๆสตีนกูเลยไปเนี่ย เฮ้ยดอกไม้ กด R เป็นเก็บดอกไม้ขึ้นมานะครับผม โอ้ ดอกนี้มัน ช่างกลิ่นหอมเหลือเกิน แง้มประตูออกมา คำนับเจ้านาย อีออกมาทำไมวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็ไปต่อสิ เราเป็นจอมยุทธนะ มีวิชาตัวเบา เข้ามาในโรงเตี๊ยม โรงเตี๊ยมนี่โรงเตี๊ยมนี่ เฮ้ยว้า อีอืมอืมนี่นี่ตอนนี้เรามีเลือดแล้วครับ จะพลาดเยอะไม่ได้แล้ว เฮ้ย อะไรวะนี่ เฮ้ย เอออ่ะ พลาดไม่ได้เลยนี่ ไอ้เนี่ยไอ้นี่ชุดใหญ่นี่ วิกตอรี่ วิเจ็ดแมว หนวดแม่งโคตรโหดอ่ะ เข้ามา เข้ามา นี่เนี่ยนี่ชุดใหญ่นี่ ว้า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  นี่เนี่ยลูกเตะนี่เนี่ย เฮ้ยเลือดมันจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้วนี่บอกเลยสองทีต่อยสวนนี่ วิกตอรี่ สำเร็จ เราวิ่งไปต่อเจอดอกไม้อยู่ข้างหน้า เพื่อไม่เป็นการรอช้า เรามาเติมเลือดด้วยดอกไม้แสนหอมหวนกันได้เลยดีกว่านะ แล้วก็เจอไอ้เจ้างานอีกตัวนึงนี่ฮะ นี่เข้ามาเลยนี่ ใส่ชุดเกาะใส่ชุดเกาะนี่นี่คุยบอกได้บอกได้นี่ เฮ้อซุปเปอร์ไซยะนี่ อืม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 ยะยะอืมนี่ อ่ะ เฮ้ย อืมอืมนี่ นี่นี่ วิกตอรี่ ไปต่อเลย สู่ความเมืองวางอันไกลโพ้น กำแพงเมืองจีนนี่มันช่างใหญ่เหลือเกินนะ เราก็เจอกับนกอีกตัวหนึ่งเจ้านกงั่ง นะ เจอลูกกระจอกอีกตัวหนึ่ง เข้ามาเลยเข้ามา อืมอ่า เฮ้ยนี่ เออไอ้ นี่เอ็งหลายตะเต็บหลายตะเต็บ หลายตะเต็บ นี่หลายตาเต็บ แล้วก็เติมเลือด โดยเกสรดอกไม้ เราจะเล่าเข้าไปต่อได้ รับทราบ นั้นเราก็ไปต่อแล้ว True Love Bonus อีมาเจอกันเลยดีกว่านะ อย่าฮะ นี่นะรับบัตรนี่รับบัตรของเขาไปนี่อ่ะนี่ ก็เป็นพระเอก นี่ โจชิงเชือรู้จักไหม ไม่ได้เทียบขึ้นของฉันหรอก แต่ฉันคือคาราเต้นี่คาราเต้ ฉันไปแล้ว รับทราบ เฮ้ยเราจะไปเจอไอ้ตัวที่มันถอดเสื้อโชว์กล้ามโชว์หัวล้านมัน ไอ้เจ้าล้าน มันเป็นเอสี่เจ็ดหรือเปล่าเนี่ย เอสี่เจ็ดมันไม่ลำขนาดนี้นะเว้ย เราไปต่อได้ เข้ามาเลยเข้ามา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 เฮ้ยโอ้ย เอ้ย เฮ้ย อืมนี่ เฮ้ย ซูเปอร์ไซยา ซูเปอร์ไซยาซูเปอร์ไซยานี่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  อย่าหนีไปก่อนสักกันนี่ฮะเข้ามาเลยมึงยงมายิ้มอะไรของมึงวะ รำคาญจริงๆเลยนี่ ลูกเตะ เข้ามาสักทีเซเร็ว เข้ามาสักทีเซ เฮ้ย เฮ้ยนี่เนี่ยบอกได้ รับไปนี่ มัด สุรกาย โอ้ โดนสับท้องโดนสับท้อง เอ้ย เอ้ย เอ้ยทำไมไม่รอดวะ ว้าโดนทีมแรกแต่ก็รู้แรงเลย อีจะตายอยู่แล้ว ช่วยบล็อกให้ได้หน่อยเถอะเร็ว จะตายแล้ว เออ เฟลเลยครับแพ้ซะงั้น ที่นี่แม่ง จะมาแก้แค้นไหม เฮ้ย โอ้พอเราตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้เจ้าโล้นี่มันใคร เจ้าโล้นี่มันเป็นใครวะ อี จะไปแก้แค้นในไหนเอง เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่หน้าจอไม่มีอะไรเลย หน้าจอดำเมี่ยม เอ้ย อืมเราเป็นเอกเมงแล้วนี่คราวนี้เราจะมาแก้แค้นให้เจ้าผมยาวเมื่อกี้มาแล้ว มาแล้วเอ้ยรอก่อนเถอะไอ้เมงมึงก็เมงเหมือนกันเหรอวะนี่ ฮะมึงก็เมงเหมือนกูนั่นแหละมึงจะผมโชว์เมงเหมือนกูทำไมวะฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องของฉันน่ะเองจะมายุ่งอะไรด้วยวะนี่ฮะ แต่ฉันเสียงหล่อกว่าเองด้วย ฉันเสียงหล่อเองด้วย นี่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 ดูทีกูเตะต่อยนี่ฮะดูทีกูเตะกูต่อย เออเข้าหน้าแล้ว นี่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  นี่นี่อ๋อนี่นี่ เฮ้ออย่าเพิ่งร้องไห้แล้วกัน ขอเข้ามาด้วย อาตมามาแล้ว อาตมามาแล้วอาตมามาแล้วนี่ ใจเย็นนะโยมนี่ ใจเย็นนะโยมใจเย็นนะโยมโยกแล้วโยกรอแล้ว โยกรอแล้ว เอ้ย อีทำไมเป็นอย่างนี้วะ อี อี รับหมัดไปขออาตมานี่ฮะ อาตมาเอาอาตมาไป เอออ่อย นี่รับหมัดอาตมานี่ ลูกเตะอาตมาลูกเตะ เข้ามาเลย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 นี่นี่ลูกเตะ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 นี่อาตมาอาตมามาแล้ว อาตมามาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะ โดนลูกเตะอาตมาทีบนี่ล่วงไปซะเลย วิกตอรี่ แล้วก็ไปต่อได้ วิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปนี่ เจอดอกไม้ ช่างงดงามเหลือเกินนี่ สูดอากาศโอโซน แล้วก็ไปต่อ เกมนี้นี่มันสนุกใช้ได้เลยนะครับผม ภาพก็เหมือนการ์ตูนดีเฟี้ยวดี ใช้ได้ ไฟล์ก็ไม่ใหญ่ด้วย นี่เห็นไหมไฟล์ไม่ใหญ่เนี่ย ถ้าต่อสู้ก็อลังการใช้ได้เลย น้อยหลายสเต็ปอะหลายสเต็ปอะเนี่ย เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่านี่อือวอดนี่ โอ้อะไรวะมันต่อไม่นำใจเลยอะ จะกล่าวไปไหนวะ ก็อีก อีกสักพักอีกประมาณห้านาทีผมก็จะขอจบวิดีเทปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย เออ อืม หลับไปเตะอาตมาต่อยอาตมา มาเตะต่อยนี่ เอื้ออ้าว โดนยันเข้าหน้าแล้ว โดนยันเข้าหน้าแล้วเออหลับไปดินสอสีคอลีน ล้อเล่นอ่ะ ล้อเล่นอ่ะนี่ดินสอสีคอลีน มีสีเหลืองออกมาตั้งหกสิบสี หกสิบนี่แน่อ่ะ ฉันต้องไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้นี่ เจ้าหญิงเหรอข้าก่อน ข้าหัวเหม่งจะไปช่วยท่านแทนที่เจ้าผมยาวนั่นแล้วที่มันตกเหวไป นะแล้วก็ไปต่อนะครับผม เฮ้ยนี่มันตัวอะไรนะ ไปต่อแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ก็ลำเสริมด่วน เข้ามาเลยนี่ อี อีอีบอกได้หมดแล้วนี่แต่เอาคืนไปนี่ นี่อุ้ย ต่อย อีลบนี่เอาโดนโดนโดนสองดอก ต่อย หลังแอนหลังแอนนี่ ไปต่อครับผมนี่ เกิดอะไรขึ้นนะ โดนนกโจมตีโดนนกโจมตี นี่โดดเตะนก จะบ้ากันละมั้งเอ้ย จะนกบ้ากันละมั้ง นี่ ลูกเตะ ต่อยต่อยนี่ ไปได้ยังเนี่ย Defend yourself เฮ้ยอะไรวะ แม่งโจมตีกูแล้วก็วิ่งหนี จะบินไปไหน ข้ามาแล้ว ข้าจะต้องไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้เลยนี่ ระหว่างนั้นเอง ก็เจอดอกไม้โนวิลเลิฟหอมชื่นใจ เข้าร่างกายเต็มปอดและเลือดก็เต็มเนี่ย แล้วสู้กับเจ้าตัวนี้เสร็จผมก็จะจบวิดีโอการแคสไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม มันต่อแต่มันต่อแต่กับชีวิตมากเลยอะ นั่นนั่นใครอะ ชาวว่าฉันเห็นแสงสว่าง หรือว่าความมืดกันแน่ เรามาลองต่อยกันดูนี่ไหมล่ะนี่ ทีมก็ดีเหมือนกันนะ ข้าไม่ได้เจอยอดฝีมือมานานแล้ว เอ้ยหมัดเร็วเหลือเกินนะ เจ้าเนี่ย อาตมาไม่ใช่กระจอกเหมือนไอ้เจ้าตัวนั้น ไอ้เจ้าผมยาวนั่นน่ะ อี เฮ้ย อาตมารับได้หมดแหละ อี อีแน่ อืมอาตมาเตะ เฮ้ยไม่ใช้หมัดเมาหรือเปล่านะ อืมหมัดเมา หมัดเมาอะไรว่าเลือดแม่งลดเลือดแม่งจากลดเยอะๆขึ้นมาเต็มเลย เฮ้ย ไปกันเลยดีกว่านะ นี่ยันถีบยันต่อย นี่โดนหน้าโดนเข้าหน้าแล้ว อืมบล็อกได้โดนกูแน่โดนกูแน่นี่ นี่ลูกเตะสามสี่ทีแล้วลงไปนอนซะ งั้นผมขอจบการแคสเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้พบกันต่อใน part หน้า สวัสดีครับ